สมาคมผู้บริโภคสงขลาหรือหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลาเป็นกลไกขับเคลื่อนงานคุ้มครองผู้บริโภคในระดับพื้นที่ของสภาองค์กรของผู้บริโภค มีภารกิจรับเรื่องร้องเรียนไกล่เกลี่ยหรือประนีประนอมยอมความข้อพิพาทเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคช่วยเหลือประชาชนในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่เช่นผู้บริโภคถูกเอาเปรียบจากการใช้อินเทอร์เน็ตเสนอโปรโมชั่นแพงแต่ประสิทธิภาพไม่คุ้มราคาหรือซื้อของออนไลน์แต่ได้ของไม่ตรงปกและโฆษณาเกินจริง
อยากให้ลุกขึ้นมาร้องเรียนแล้วก็แก้ไขปัญหาเพื่อให้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ถูกละเมิดสิทธิคนอื่นอีกนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการเองเขาก็จะพัฒนาคุณภาพบริการของเขาจากการที่ผู้บริโภคร้องเรียนเนี่ยแหละค่ะ
หลายเรื่องราวที่ผู้บริโภคถูกลอยแพและเกิดขึ้นซ้ำๆในแต่ละวันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานประจำจังหวัดที่จะต้องคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบหน่วยงานประจำจังหวัดกรุงเทพก็ทำหน้าที่นี้อย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกันโดยพบว่าปัญหาการเบี้ยวจ่ายประกันภัยโควิด -19 ในบางบริษัทสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาซื้อของออนไลน์แต่ไร้คุณภาพและเที่ยวบินยกเลิกการเดินทางไม่จ่ายเงินคืน
เป็นปัญหาที่อาจจะต้องดำเนินการแก้ไขโดยต้องร่วมกันทุกภาคส่วน แต่ทางมูลที่เองเนี่ยขอเสนอที่จะทำเป็น one stop service นะฮะคือแก้ไขแบบเบ็ดเสร็จเลย
ผู้บริโภคที่เดือดร้อนจากการซื้อสินค้าและบริการไม่เป็นธรรมสามารถร้องเรียนมายังสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือหน่วยงานประจำจังหวัดได้ทันที 24 ชั่วโมง